กรอบต่างๆเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยผลักดันให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นต่อไป
การคมนาคม ที่จะเกิดขึ้น
โครงสร้างพื้นฐานที่จะเกิดขึ้นนะฮะถนนหนทางที่จะเชื่อมโยง แล้วก็จริงๆแล้วใจผมก็คือเรื่องรถไฟ
ครับ
ก็คงจะต้องทำนะครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าตอนนี้รถไฟของเราก็ข้ามแม่น้ำโขงไปถึงลาวแล้วนะครับแล้วก็จะมีการต่อไป
ครับ
ผมเองไปจีนครั้งนี้ก็อยากจะดูในเรื่องของเส้นทางที่จะเชื่อมโยงไปถึงประเทศจีนด้วยนะครับในแง่ของระบบราง
เห็นบอกว่าตอนนี้มีตัดเส้นถนนสาย A3 A4 ที่เข้าจากน่าน
3ครับ
ใช่ไหมฮะที่ขึ้นเข้าลาวไป
ก็ถนนนั้นก็ต้องเตรียมรับเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าหลายจุดบางทีก็มาค้างอยู่ที่ฝั่งไทย
ฮะ ครับ
นะครับก็จะเร่งรัดสิ่งเหล่านี้นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมนะครับคนของเราให้ได้ประโยชน์จริงๆ
ครับ
นะครับจากการเชื่อมตรงนี้แต่ว่าเราหนีไม่พ้นหรอกครับ
อืม
ขณะนี้เนี่ยโลกที่มีลักษณะไร้พรมแดนเนี่ยไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นรูปธรรมมากขึ้นว่าการไปมาหาสู่นะครับข้ามกันไปกันมาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่สะดวกสบายรวดเร็วมากยิ่งขึ้น
อืม อืม ครับ กลับมาในเรื่องของอีกมุมมองหนึ่งคือการท่องเที่ยวจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนำเงินตราเข้าประเทศมากมายแต่ว่าในมุมของการอนุรักษ์ในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมรวมไปถึงชุมชนอย่างที่เมื่อกี้ท่านนายกบอกว่าเรามีการพัฒนาแม่น้ำเจ้าพระยาให้งดงามมากขึ้นแต่อีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นมุมของชุมชนคนโบราณซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้
ที่จริงก็มีอยู่เยอะนะครับจริงๆถ้าเราดูคู่มือเนี่ยจะมี
ฮะ อืม
อะไรที่เขาเขียนเอาไว้บางทีเราเองเรายังไม่ทราบเลย
ครับ ฮะ
นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการทำ ผังเมืองนะครับในเรื่องของการที่จะเข้าไป
อืม
พัฒนาหรือปรับปรุงสภาพพื้นที่ต่างๆโดย
อืม
คงในเรื่องของสิทธิ์และก็วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่เขาอยู่มาตั้งแต่เดิมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
นะครับก็เป็นแนวทางซึ่งเราหวังว่าทุกพื้นที่นะครับไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพมหานครเท่านั้นแต่ว่าในพื้นที่อื่นๆเนี่ยก็จะพยายามทำอย่างนี้อยู่
ครับ อืม
นะครับจริงๆเหมือนที่ คุณนิธิพูดเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับว่า เรามีอะไรตั้งหลายอย่างแต่บางทีเราก็ปล่อยสิ่งเหล่านี้แล้วบางทีก็ หายไป
ครับ
นะครับเราควรที่จะสามารถที่จะฟื้นฟูสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะครับเศรษฐกิจในวันข้างหน้าเนี่ย นะครับเขาก็พูดกันมากว่าคงไม่ใช่เรื่องของการเอาแรงงานเอาทุนเอาวัตถุดิบมาใช้กันเยอะๆ
อืม
นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของการเอาความคิด เอาสิ่งที่มีอยู่แล้วที่เป็นทุนในรูปแบบของประวัติศาสตร์ประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตนะครับมาใช้นะครับเพื่อสร้างรายได้
อืม สุดท้ายครับอยากให้ท่านนายกได้ยืนยันกับ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามถ้าอยากจะให้ท่านได้พูดคุยแล้วก็ยืนยันถึงการพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับคือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ
สักนิดหนึ่ง
จะเป็นธุรกิจที่มีความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องต่อไป
อืม อืม
รัฐบาลเข้าใจดีว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยากลำบากที่สุดนะครับแต่ก็พยายามทำงานใกล้ชิดกับทางภาคเอกชน
ครับ ครับ
และก็ภาคส่วนต่างๆนะครับใช้จังหวะเวลานี้บรรเทาผลกระทบเท่าที่เราทำได้
อืม
เร่งฟื้นฟูและก็สร้างโอกาสใหม่ทางการท่องเที่ยวซึ่งจะเป็นธุรกิจสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้เศรษฐกิจเติบโต มีการจ้างงานยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยและคนไทยด้วยครับ
เอาละครับท่านนายกตอนนี้หลังจากพูดคุยตอนนี้ผมพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวขออนุญาตส่วนตัวเล็กน้อยกับเรื่องราวของท่านนายกกับการที่ครอบครัว
ครับ
ถ้ามีโอกาสสักหนึ่งอาทิตย์ ท่านอยากจะพาครอบครัวไปที่ไหน เพราะอะไรแล้วก็สิ่งเหล่านั้นมันทำอะไรให้มันเป็นแรงดึงดูดใจให้ไปครับท่าน
ก็เป็นครอบครัวประชาธิปไตยนะครับคงจะไป
ฮะ
สอบถามหน่อยว่าเขาอยากจะไปที่ไหนอย่างไรกัน
ฮะ ครับ
นะครับแต่ว่า เข้าใจว่าตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับว่าจะมีช่วงจังหวะเวลาไหนที่จะได้ไป
ฮะ สมมุติฮะสมมุติเล่นๆถ้ามีตั้ง5 วันให้ท่าน
แต่ว่าจริงๆแล้วครั้งสุดท้ายที่ไปก็ไปที่ภูเก็ต
ครับ
นะครับก่อนหน้านั้นก็ไปที่กระบี่
อืม
ความจริงก็อยากจะมีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวใน พื้นที่อื่นๆอีก
ครับ
นะครับยังไม่ได้ดูครับต้องสารภาพจริงๆแล้วว่า
อืม
ช่วงนี้ทำงานค่อนข้างจะเยอะมากนะครับยังไม่ได้ดูจังหวะเวลาแล้วก็โอกาสแล้วก็ไม่ได้เตรียมเลยว่าจะไปที่ไหนอย่างไร
อืม ผมแอบดูรายการนี้หลายๆครั้ง พิธีกรรับเชิญมักจะมีคำถามส่วนตัวมาถามท่านนายก <laughs> ผมเลยเตรียมคำถาม
ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับ
<laughs> ขออนุญาตมีคำถามส่วนตัวบ้างสักเล็กน้อย
ครับ
ตอนที่ท่านนายกกับ ภรรยาหลังจากที่แต่งงานกันเรียบร้อยสถานที่ที่ไปแล้วตอนนั้นยังไม่มีคนยังไม่มีลูกนะฮะ
ครับ
ไปที่ไหนแล้วประทับใจที่สุด
ไป คือผมไปสมุยก่อน
ฮะ
นะครับ
ฮะ
อันนั้นก็เป็น หลังจากแต่งงาน
ครับ
นะครับ สมุยก็จริงๆขณะนั้นก็ยังไม่พัฒนาเท่าในปัจจุบัน
ฮะ ครับ
นะครับแต่ว่าก็สวยสดงดงาม สะดวกสบาย
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากที่แต่งงานเนี่ย ผมก็เดินทางไปประเทศอังกฤษเพื่อไปเรียนต่อนะครับก็เลยไปที่อิตาลีด้วยนะครับ
ครับ อืม อืม
แต่ว่าที่ไป ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นะฮะฮันนีมูนก็คือที่สมุยครับ
อืม สมุย
ครับ
สมุยมีจุดเด่นยังไงครับ
ก็จริงๆก็คือเป็นที่พักผ่อนนะครับแล้วก็ ความสวยงามของทะเล
อืม
นะครับของชายหาด
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆก็เป็น ของประเทศไทยเนี่ยความจริงแล้วทั้งสองฝั่งนะครับ
สวยงามทั้งคู่
ผมว่าสูสีกันมากนะครับสวยงามทั้งคู่
ฮะ ครับท่านนายกครับในเรื่องของการเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มั่นใจกับการท่องเที่ยวไทยนะกับการยืนยันแบบนี้อีกสักครั้งหนึ่งกับการที่จะบอกเล่ากันไป
ครับ ผมก็เดินทาง ไปต่างประเทศเป็นระยะระยะ
ครับ
นะครับและนอกจากการที่องค์กรที่เกี่ยวข้องเข้าไปประชาสัมพันธ์แล้ว
อืม
ในการพบปะกับผู้นำผมก็จะเล่าสถานการณ์ต่างๆรวมทั้งแนวทางของรัฐบาลนะครับแต่ว่าการไปทำความเข้าใจเนี่ยต้องอยู่กับความเป็นจริง
ครับ อืม
นะครับเราจะไปโฆษณาชวนเชื่อแล้วก็มันไม่จริงเนี่ยคงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างตอนนี้ที่ผมเหมือนกับที่ผมพูดกับพี่น้องประชาชนนะฮะเรื่องสถานการณ์ไข้หวัดใหญ่สถานการณ์ทางการเมืองนะครับหรือสถานการณ์ทางเศรษฐกิจหรือนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ต้องบอกเขาตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเรายืนยันตลอดได้ก็คือว่า
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยยินดีต้อนรับชาวต่างประเทศที่มาท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็ พร้อมที่จะสร้างความประทับใจในหลายๆด้านด้วยกันครับ
ครับเอาละครับผมว่าเต็มอิ่มกับเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของท่านนายกนะซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆครับที่ผมเป็นตัวแทนมาพูดคุยกันในวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะขออนุญาตมาเรียนสัมภาษณ์ท่านอีกซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับวันนี้คงต้องลาท่านนายกไปแต่เพียงเท่านี้สัปดาห์หน้ากลับมาพบกับพิธีกรรับเชิญท่านใหม่ว่าคงจะเป็นใครแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เชื่อในตัวฉันขอให้มั่นใจ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังจะกอด
เรารักพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี จะเอาโลกมาทำปากกา และเอาน้ำมามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาดประกาศถ้าคุณไม่พอ ใครหนอ
ขอเชิญเยาวชนและประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดี โดยร่วมประกวดเรียงความบทร้อยกลองหรือภาพวาด ในโครงการเทิดพระเกียรติของวุฒิสภา หัวข้อ เรารักพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี สอบถามโทร 02 244 1777-8 หรือสายด่วนวุฒิสภา 1102 ความรักที่คนไทยไม่มีวันลืม